นางสาวกฤษณาพรหมเลิศ ภรรยานายพีรพลเฉลิมถิ่น หรือเฉาก๊วย นักแสดงตลกคณะเบบี้โจ๊ก ชี้บริเวณที่คนร้ายแอบถ่ายคลิปวิดีโอโดยใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างอาบน้ำที่ห้องพักหมายเลข 102 ชั้น 1 เลขที่ 31/10 หมู่ 5 ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นางสาวกฤษณาเล่าว่า เมื่อคืนนี้ระหว่างอาบน้ำรู้สึกตกใจมาก เมื่อสังเกตเห็นโทรศัพท์มือถือสีดำ แบบตัวเครื่องบาง สอดผ่านเข้าทางช่องระบายอากาศภายในห้องน้ำ จึงรีบนุ่งผ้าก่อนวิ่งออกจากห้องน้ำ เห็นคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่จำได้ว่าป้ายทะเบียนสีเหลือง หมวดอักษรกไก่กไก่จจาน829 ไม่ทราบหมวดจังหวัด เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการนำข้อมูลรถจักรยานยนต์ประสานฝ่ายสืบสวนเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว Pnn News รายงาน